ตอนนี้ลิ้นจี่จักรพรรดิของเข้าแล้วนะคะ ลูกใหญ่มากใครที่ inbox ถามหาเข้ามา ตอนนี้ของเข้าแล้วนะแม่ วันนี้เข้ามาแล้วกว่า 5 ตัน ลิ้นจี่จักรพรรดินี่เลยค่ะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะเฮียขาพิกัดอยู่ที่ตลาดผลไม้รวมนะคะ นี่เลยร้านนี้นะ หน่อยโกะหน่อยโกะเริ่มต้นที่โลละ 60ถึง75 บาทนะจ๊ะทุกคน พวงสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่นะคะ สวยมากค่ะเฮีย ให้ดูใกล้ๆหน่อย โอ้โห งานดีมาก ลูกค้าท่านไหนที่ถามหาเข้ามานะแม่นะ ไม่ว่าจะเป็นรถเล่คาเฟ่ผู้ค้าปลีก ผู้ค้ารายย่อยนะจ๊ะ ลิ้นจี่เข้าแล้วแม่ ซื้อขั้นต่ำ10 กิโลนะคะ ขั้นต่ำ10 กิโลนะแม่ กล่องด้านบน 10 กิโลเดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ เริ่มต้นที่โลละ 60ถึง75 บาท แม่ดู นี่ สวยมากอะใหญ่ไหมล่ะ เทียบกับมือเป็นไงแม่ ใหญ่มาก ทุกคนค่ะ มีทั้งจักรพรรดิแล้วก็ฮงฮวยนะฮงฮวยเขาจะลูกเล็กนิดนึง เล็กกว่าจักรพรรดินิดนึง แต่ว่าอร่อยเหมือนกันนะจ๊ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านบน ด้านบนเฮียเขาคัดใส่กล่องไว้ให้แล้ว แต่ถ้าใครชอบเป็นช่อๆแบบนี้เฮียก็มีขายเหมือนกัน แบบช่อ 75เนาะเฮียเนาะ โลละ 75 บาท ขั้นต่ำ10 โลนะ ขั้นต่ำ10 โลนะ นี่นะทุกคน นี่คือเนื้อของลิ้นจี่จักรพรรดินะทุกคนค่ะดูสิ เนื้อแน่นสวยมาก อ่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเลย นี่นี่ feel นี้ feel นี้ เนื้อแน่นฉ่ำสวยเลยทุกคนค่ะเห็นไหมนี่ รุ่นนี้เลยนะ ใหญ่เต็มไม้เต็มมือมากทุกคน เริ่มต้นที่โลละ 60 ถึง 75 บาทนะทุกคนค่ะให้ดูเนื้ออีกทีหนึ่งปึ้งนี่ งานดีมาก ใครที่ถามหาลิ้นจี่จักรพรรดินะ ของเข้าแล้ว เข้าแล้วนะ ขั้นต่ำ10 โลนะทุกคนหา ดูสิ ดูสิ งานดีมากทุกคนหา ใครที่ชื่นชอบนะแม่นะ จะซื้อไปแกะเม็ดแล้วแพ็คขายเป็นกล่องนะคะทำลิ้นจี่ลอยแก้วทำเมนูต่างๆ หรือว่าไปขายปลีกก็ได้นะ มารับไปได้เลย เริ่มต้นที่โลละ 60ถึง75 บาท นี่สวยๆ แบบนี้เลยจ้ะทุกคนค่ะอ่ะ ซูมอีกทีหนึ่งปึ้งเข้าให้นี่ ลิ้นจี่สวยๆ เลยจ้า ขอดูร้านนี้หน่อยนะจ๊ะทุกคนค่ะ ด้านหน้านี้คือลิ้นจี่ฮงฮวยนะทุกคน ที่บอกเมื่อสักครู่นี้ หน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะ ถูกมากเห็นไหมโลละ 25 บาท แต่ว่าขั้นต่ำก็คือ 20 โลนะทุกคนค่ะฮงฮวยฮงฮวยนะจ๊ะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นสายพันธุ์จักรพรรดิจักรพรรดิตรงนี้ก็จะเริ่มต้นที่โลละ 50 บาท ซึ่งมันก็จะลูกไม่ได้ใหญ่มากเนาะประมาณนี้อะนี่เทียบกับมือ ประมาณนี้นะแม่นะ ประมาณนี้นะคะ มีหลายราคาเลยร้านนี้ก็เริ่มต้นที่ 50 70 แล้วก็เบอร์